คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ตระหนักถึงความสำคัญของการวิจัย และการพัฒนากายอุปกรณ์เสริม และกายอุปกรณ์เทียมในสัตว์ การพัฒนาองค์ความรู้ทางสัตวแพทยศาสตร์ด้านออร์โธปิดิกส์ เวชศาสตร์ฟื้นฟู และกายอุปกรณ์ศาสตร์สำหรับสัตว์ขาพิการ จึงได้ร่วมกันจัดทำ บันทึกความเข้าใจความร่วมมือทางวิชาการ การพัฒนากายอุปกรณ์เสริมและกายอุปกรณ์เทียมสำหรับสัตว์
ครับสำหรับในการเลี้ยงสัตว์ในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นเพื่อนนะครับความผูกพันระหว่างสัตว์เลี้ยงกับเจ้าของเนี่ยมีมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะครับเมื่อเจ็บป่วยหรือว่ามีความ ความไม่ปกตินะครับเเราก็ย่อมมีความรู้สึกที่ไม่สบายใจนะครับหนึ่งใน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสุนัขและแมวที่เราเจอได้บ่อยก็คือการบาดเจ็บบริเวณขาหรือระยางเนี่ยจนกระทั่งถึงขั้นจะต้องตัดขานะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ การรักษาเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วทางการสัตวแพทย์เราเนี่ยเราก็จะมีการตัดขา นะครับและเพื่อเป็นการรักษาชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ได้มีการ ใส่อุปกรณ์ขาเทียมใดๆเข้าไปในในตัวสัตว์นะครับแต่แน่นอนครับในเรื่องของทางด้านร่างกายเนี่ยการที่เดิมเนี่ยสัตว์เนี่ยเดินด้วยสี่ขาแล้วเหลือแค่สามขาหรือสองขาเนี่ยมันย่อมส่งผลกับขาที่เหลืออยู่นะครับซึ่งทางการแพทย์เราก็ยืนยันแล้วว่ามันอาจจะมีโอกาสเที่ยวนำทำให้ขาข้างนึงเนี่ยพิการหรือผิดรูปได้ในอนาคตนั่นคือเหตุผลที่หนึ่งเหตุผลที่สองก็คือความรู้สึกของเจ้าของสัตว์แน่นอนครับเวลาเรามีหมาหรือแมวหรืออยู่ในครอบครัวถ้าดูแล้วขาพิการเนี่ยความรู้สึกก็จะไม่ค่อยสบายใจนะครับฉะนั้นการที่เราสามารถที่จะใส่ขาเทียมหรืออุปกรณ์เทียมเข้าไปให้กับน้องหมาน้องแมวเหล่านี้ได้เนี่ยนะครับนอกเหนือจากการทำให้คุณภาพชีวิตของเขาเนี่ยดีขึ้นนะครับเป็นการรักษาการใช้งานของขาข้างที่เหลือหรือการวิ่งอะไรที่มันมีความใกล้เคียงกับปกติมากสิ่งหนึ่งที่เราดูแลก็คือเรื่องของความรู้สึกของเจ้าของนะครับเจ้าของได้เห็นหมาเนี่ยมีกายอุปกรณ์หรือมีขาเทียมที่ที่ยังอยู่เนี่ยมันก็จะลดความรู้สึกที่โศกเศร้านะครับ ครับโดยส่วนของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราโชคดีมากครับที่ได้รับความช่วยเหลือได้รับความอนุเคราะห์จากทีมอาจารย์บุคลากรของทางมูลนิธิขาเทียมนะครับในการช่วยเราในการดูแลเรื่องของการผลิตนะครับขาเทียมเราก็มีการประสานนะครับแล้วก็มีการพูดคุยแล้วก็ได้มีโอกาสทำความร่วมมือด้วยการทำ ขาเทียมให้กับสุนัขนะครับซึ่งปรากฏว่าการทำขาเทียมกับสุนัขเนี่ยที่เราได้รับความช่วยเหลือมาเนี่ยมันให้ผลที่ค่อนข้างจะดีนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็มีการลองได้มีการลองทำตัวที่สองตัวที่สามนะครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็นโอกาสนะครับที่ที่ดีมากในการที่ทางมูลนิธิขาเทียมซึ่งมีความรู้ความสามารถมีความเชี่ยวชาญมีอุปกรณ์ทุกอย่างเกี่ยวกับการผลิต อุปกรณ์เทียมของของมนุษย์เนี่ยนะครับแล้วเอามา adapt ใช้ในในสัตว์เลี้ยง ซึ่งทางคณะเราเนี่ย พอหลังจากที่ได้ได้ลองทำนะครับ เราก็พบว่าความสามารถในการที่เราจะพัฒนาการใช้ขาเทียม อุปกรณ์เทียมในสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับน่าจะก้าวต่อไปได้ มันเลยเป็นที่มาของการสร้างความร่วมมือที่เป็นทางการนะครับในการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ เพื่อที่จะให้ความร่วมมือเนี่ยมันสามารถออกดอกออกผลนะครับ แล้วก็สามารถนำองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นเนี่ยไปใช้ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงต่างๆได้
เป็นที่มาของของของความคิดที่เราตั้งใจจะทำขาเทียมอย่างจริงจังนะครับ ก็คืออ่าเป็นเป็นน้องหมา อ่าพันธุ์เล็กนะฮะหนักหนักสักประมาณสิบกิโลนะครับอ่า เขามีปัญหาก็คืออ่ามีกระดูกหักนะฮะตรงปลายขา แล้วก็ทีนี้กระดูกหักมันมันมันโผล่มาเนาะ เขาก็พาไปรักษาที่คลินิก แล้วก็มีการล้างแผลอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า มีวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์คือน้องหมาเขาไปแทะขาตัวเอง ทำให้มันเกิดการติดเชื้อนะฮะ แล้วก็ติดเชื้อติดเชื้อไปไปมากขึ้นนะครับ จนในที่สุดก็คิดว่าคุยกับเจ้าของว่าจะต้องตัดขาเนาะ โดยทั่วไปแนวแนวทางในการรักษาเนี่ยเราจะตัดขาทั้งตั้งแต่ปลายขาไปจนถึงต้นขาเลยนะครับนะครับอันนี้คือโดยปกติของของการรักษานะฮะ แต่ว่าเจ้าของเขาไม่อยาก เขาอยากเขาอยากตัดแค่บริเวณนั้นนะครับ แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะลองไปหาวิธีใส่ ขาเทียมดูลองจะว่าจะลองไปทำเองนะฮะ ผมก็เลย โอเค ลองดู คิดว่าอาจอาจจะเป็นแนวทางในการ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมใหม่ๆนะครับ ก็เลยก็เลยตัดไปแค่นั้นแหละ แล้วก็ประสานไปกับมูลนิธิขาเทียมนะครับ ก็ทางอาจารย์เขาก็เลยลองลองทำดูนะครับในที่สุดก็เริ่มได้ใช้ขาเทียม ช่วงแรกๆนี่ยังยังใช้ไม่ค่อยดีนะ ก็คือต้องมีการฝึกใช้เยอะหน่อยนะครับ แต่ก็ผ่านไปได้สักเดือนกว่าๆอะไรเงี้ยครับ เขาก็เริ่มเริ่มเริ่มใช้ขานั้นได้ ก็คือลงน้ำหนัก ในขาข้างที่เป็นขาเทียมนั้นได้แล้วนะฮะ ก็วิ่งเล่นอะไรดูดูมีความสุขดีครับ สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนเหมือนเดิมที่เคยเป็น เคยเล่นกับเจ้าของแบบไหนก็ก็เล่นแบบคล้ายๆเดิมได้นะครับ อีกกรณีหนึ่งคือเป็นกรณีที่เราพยายามจะทำนะครับ ด้วยความจำเป็นที่จะต้องทำ คือที่มาก็คือเคสนี้เป็นเคสที่โดนรถชนเป็นสุนัขนะครับ ก็น้ำหนักก็ประมาณหนึ่งก็คือสักประมาณ ยี่สิบกิโลได้นะครับ โดนรถชนแล้วก็ ตรงขาหน้าเนี่ยคือ โดนรถชนจนผิวหนังมันเปิดหมดเลยนะฮะ เห็นเห็นกระดูกหมดเลย แล้วก็ มันไม่สามารถที่จะรักษาได้เนาะนะครับ ส่วนขาหลังก็ตรงสะโพกก็หักนะครับ ในแนวทางการรักษาก็คือก็จะต้องมีการตัดขานะครับ แล้วก็ผ่าตัดตรงตรงสะโพกด้านหลังนะครับนะครับ ซึ่งก็พอหลังจากที่ตัดไปแล้วเนี่ยก็มันก็จะเหลือตอขาอยู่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 สูงประมาณหนึ่งนะครับ ก็เราก็ไม่แน่ใจว่า หลังจากที่ผ่าทั้งขาหน้าขาหลังแล้วเนี่ย ขาที่เหลือสองข้างซึ่งเป็นข้างเดียวกันด้วยนะขาหน้าขาหลังเนี่ยมันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่า เราก็เลยแพลนว่าเราจะลองทำขาเทียมขาหน้าดูนะครับเนื่องเนื่องจากขาหน้าเนี่ย เวลาเกิดปัญหาเนี่ยการรับน้ำหนักมันจะแย่มากกว่าขาหลังเยอะนะฮะ เวลาพิการขาหลังเนี่ย อย่างสุนัขเนี่ยก็ยังวิ่งได้นะวิ่งเร็วด้วย แต่ว่าถ้าขาหน้าเนี่ยจะจะแตกต่างออกไปเลยนะครับเขาก็จะเดินแบบดูเหมือนกระเพกกระเพกตลอดจะลำบากหน่อยเราก็เลยลองทำดูนะครับ ทีนี้ก็ก็พาไปทำนะฮะก็ จนจนได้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 ขาเทียมมานั่นแหละนะครับเป็นเป็นโปรโตไทป์เนาะเป็นต้นแบบนะครับ ก็พอใส่เขาเนี่ยเขาก็สามารถใช้ ลักษณะคือคือยืนพยุงตัวเองได้นะครับ ส่วนเวลาเดินเนี่ยก็ ก็ได้ประมาณหนึ่งก็คือแตะๆนะฮะแต่ว่ายังยังลงน้ำหนักได้ไม่เต็มที่นะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้องมีการพัฒนากันไปอีกต่อไปนะครับซึ่งซึ่งซึ่งมันก็ทำให้เราเห็นแล้วว่า หากพิการในตำแหน่งที่สูงเนี่ยการทำขาเทียมของสัตว์เนี่ยมันก็จะค่อนข้างลำบากนะฮะแต่ว่าถ้าพิการในตำแหน่งล่างเนี่ยก็มันก็จะทำได้ได้ง่ายกว่านะครับซึ่งซึ่งมันก็สะท้อนกลับมาตรงที่ว่า เวลาพิการ ในตำแหน่งที่ต่ำเนี่ยปัญหามันจะเกิดเยอะครับเนื่องจากมันมันลงน้ำหนักอยู่เนาะนะครับแต่ว่าถ้าสูงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเป็นไรก็คือบวกลบนะฮะอาจจะ อาจจะลองทำดูได้นะครับแล้วก็อีกอย่างมันก็เป็นประโยชน์ต่อต่อวงวงการวิชาการนะครับก็เป็นประโยชน์กับเรานอกจากทำขาเทียมแล้วมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นกายอุปกรณ์นะครับก็อาจจะช่วยพัฒนาในส่วนนี้ได้ด้วยนะครับจากตัวอย่างที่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 ผมได้ยกมาเนาะก็เป็นก็เป็นเหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นในในปีที่ผ่านมานะครับโดยคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับขอขอบคุณมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีอย่างมากนะครับที่ช่วยอนุเคราะห์นะครับทั้งสถานที่บุคลากรนะครับ ที่ช่วยในการทำขาเทียมให้ น้องๆนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการร่วมกันพัฒนาขาเทียมให้กับสัตว์นะครับร่วมกับมูลนิธิขาเทียมเนาะก็ เราทางเราหวังว่านะครับการพัฒนาทำขาเทียมเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์นะครับต่อต่อน้องๆที่ได้รับผลกระทบนะครับแล้วก็ เป็นประโยชน์ในวงการวิชาการต่อไปนะครับ